ชิ้นนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าได้มานะเราสามารถเก็บอีกทีมได้แบบง่ายๆเพียงแค่ยิงธรรมดาแค่3ครั้งเท่านั้น เด็กโลครับผมมันจะซุ่ม3,000นะผมคุณผู้ชมเป่าหัวแล้วก็ ulti ไปโอ้โห3ทีครับผม ยิง2ทีตายเช็ดเคร่เชตเนาะอย่างแรงครับผม มาขอลองเดอะแฟตอีกที มาเราเก็บอีกตัวนึงเป็น triple kill ครับผมตีเม่ตีเม่ไอ้หนู
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือเห็นเธอตะโกนหาพ่อเจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
ด้วยหัวใจ carry ที่มีเพื่อนเอ๋ยโฉมมันลัติจูดที่64องศาลิบตาเป็นวงตีเดียวไกลพวงผลแตก ชิบหายเลี้ยวไม่โดนโอ้ยกูขอโทษ flicker มาก่อนขอยิงหนึ่งทีมาตีมี่ตีมี่สั้นอีกทีนึงโอ้โห รอดมาได้ไงวะกูนี่ แม่ก็ต้องกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะฮะและ EP นี้ครับผมทุกท่านก็อยู่กับผมเช่นเคยต้นปืนมาดงคนดีคนเดิมครับผมซึ่งใน EP นี้ฮะเรามากับฮีโร่ carry assassin กับเจ้า sniper นะที่มีชื่อว่าเอลซูนั่นเองนี่ฮะมาถึงนะครับผมโอ้โหประเดิมไปก่อนเลย2 kill นะฮะเรียกได้ว่าเปิดหัวสวยงามครับผมแหมต้องบอกเลยนะว่านาทีนี้ครับผมเอลซูนี่เจอกันทุกเกมจริงๆยิ่งออกมาใหม่นะฮะหลายๆคนนะครับผมน่าจะเจอแบบผมเนาะคือไม่ว่าจะกดเกมไหนๆนะฮะก็มีแต่คนเล่นเอลซูซึ่งในคลิปนี้ครับผมผมจะมาแนะนำวิธีเล่นและเซตไอเทมปราบแทงครับผมเรียกได้ว่าถึกแค่ไหนก็ต้องยอมสยบให้เซตนี้ฮะแต่ก่อนอื่นเลยโอ้โหไอ้ยิบเน็ตยิบเน็ตแม่มันอยากจะบวกเหลือเกินปะโถขอซุ่มโหนหูสักนัดปะล่ะโหนหูสักนัดปะล่ะก่อนที่จะเข้าไปสู่สาระนะฮะคุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์เข้ามาคนละครั้งก็พอแล้วฮะ ไอ้ต้นไม้แม่เอฟเน็ตยิบเน็ตโหนกหูสักนัดปะล่ะลงไปกองกับลากมะม่วงไปไอ้ซองมาระหว่างนี้นาคอดนาคอดอย่านะอย่าหืออือนะ เราถอยมาตั้งหลักก่อนดีกว่าครับผมเติมเลือดเติมมานากันซะหน่อยเดี๋ยวเรามาดูฮีโร่กันนิดนึงนะสำหรับเกมนี้นะทีมเราก็เป็นลิเลน่าอยู่เลนกลางเนาะส่วนมีน่าเป็นลมมิ่งครับผมไอ้นาคอดนาคอดเดี๋ยวก่อนอื่นเลยแม่จะมาแย่งคลิปนี่มันคลิปป่าเราปะโทจะมาเอาไปได้ไงนะมาต่อกันนะสำหรับ carry ป่าเรานะก็เป็นไวโอเลตนะผมแล้วก็เป็นกิลคอร์ดอยู่เลนบนเนาะแล้วก็เรานะฮะอยู่เลนล่างนะส่วนอีกทีมนะผมเป็นตีมี่โลมิงนะฮะแล้วก็เป็นยิปเน็ตอยู่เลนล่างตามมาด้วยนาคอร์ดฟาร์มแล้วก็เดอะแฟลชเลนกลางนะแล้วก็โลกอยู่เลนบนนะครับผม ดูเหมือนว่าเพื่อนเรานะจะดันป้อมล่างนะครับผมเราต้องไปเตรียมนะฮะวาง trap วาง skill หนึ่งนะรอก่อนเลยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาจังหวะเพื่อนบวกนะ นี่เลยตรงกลางเลนเลยฮะดันคลิปไป ไวโอนี่ก็แหลมเกินเดอะแฟตมันจะมาปั่นแห้งปั่นแห้งอะไรแถวนี้นี่ไม่ใช่ร้านซักรีดไอ้หนูมีหน้าเราเข้ามาตีมาหนึ่งทีเราลั่นหน้าใส่นาคอดไปหนึ่งทีช็อตกันแล้วโป๊ะอีกทีเอาหนวกหูไปดิมาเดี๋ยวแฟตขอลั่นหน่อยซูมไปช้าแล้วโบ๊ะไม่โดนนะไอ้นี่ต้นกัญชาอบแห้งนี่ก็มันจะล้วงหลังเราแบบนี้มันไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องเราถอยกันขอโทษกูขอโทษโอ้ยกูขอโทษนี่ในป้อมกูชิบหายโอ้โหไม่รอดเนี่ย พี่ไอ้ skill กลมๆเนี่ยมันคืออะไรครับพี่อ๋อไอ้แท็บนี่นะใช่ครับใช่ครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะอธิบาย skill คร่าวๆของเจ้าตัวนี้ให้ฟังเนาะโอเคครับพี่มาสำหรับ skill ติดตัวนะฮะตัวเนี้ยถ้าเราตีธรรมดาเว้ยมันจะยิงแรงขึ้น 180% นะฮะและอีกอย่างหนึ่งฮะตัวเนี้ยมันไม่มีการตีติด critical ครับผมเพราะว่าทุก 1% ของการ critical นะมันจะเพิ่ม damage 3 หน่วยแทนสมมุติเรามี critical 10% เราก็จะได้ damage มา30 หน่วยฮะและอีกอย่างหนึ่งครับผมถ้าเราวิ่งใกล้กำแพงฮะมันจะพรางตัวได้เว้ยย้ำนะฮะว่ามันพรางตัวนะผมไม่ใช่ wind walk นะไม่เหมือนแบทแมนเนาะอีกฝั่งยังมองเห็นเราแต่ลางๆนะแต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้ฮะขอชาร์จก่อนขอชาร์จเล็งลาดมังกรก่อนเดี๋ยวทีมแย่งลั่นหน้าไปเด้เก็บไปฮะมาตีมี่ตีมี่มันกด ulti รีบกดจังละเอาเพื่อนเราตีไปแล้วฮะชาร์จรอเลยซูมรอเลยซูมรอเลยเหนียวไกลไปลั่นไปดิเกือบตายนะฮะมาต่อกันที่ skill 1กันดีกว่านะสำหรับ skill 1นะฮะจะเป็นการวาง trap ครับผมซึ่ง skill เนี้ยมันสามารถเปิด map มองเห็นศัตรูได้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือเราจะมองเห็นศัตรูที่อยู่ในวงด้วยนะครับผมโอ้โหรู้สึกว่าอีกทีมนี่มันจะหิวโหยอะไรกันขนาดนี้เราก็ยิงไปก่อนยิงวงนอกไปก่อนนะไม่ต้องรีบนะครับผมเล่นตัวนี้ต้องใจเย็นๆนะพยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปแลกเนาะยืนอยู่ในวงแล้วรอยิงฟรีอย่างเดียวดีกว่าครับผมโอ้โหเดอะแฟตมันมาปั่นแห้งอีกแล้วไอ้นี่ไอ้หนูไอ้หนูเด้งกลับไปเด้งกลับไป เราก็ยิงรถดันบ้านไปก่อนนะผมนาคอดนะเราเห็นนะเราเห็นนะมายืนในวงอ่ะเราเห็นนะ มาดันบ้านเลยครับผมวางแท็บไปก่อนแล้วก็รัวบ้านไป2ที3ทีเรียบร้อยได้ป้อมไปนะฮะมีหน้าเข้าไปควงแบบนี้นาคอดจะหนีไปไหนมือปืนรอไม่หมดแล้ว มาต่อกันที่ skill 2นะสำหรับ skill นี้จะเป็นการซูมเล็งเป้าโจมตีศัตรูระยะไกลนะผมต้องบอกเลยว่าไกลและแรงมากๆสามารถซุ่มดักเก็บ unit ต่างๆได้เนาะทั้ง creep ป่า buff ฟาร์มของอีกทีมหนึ่งนะฮะและ skill นี้นะถ้าเรายิ่งเล็งนานเท่าไหร่ก็ทำให้เป้าของเราเนี่ยแม่นยำมากขึ้นนะครับผมแต่ตอนนี้ทีมเราโอ้โหชิบหายแล้วโดนโถมเราซุบลั่นไปก่อนเดอะแฟตเดอะแฟตมาขอ ulti เก็บไปหนึ่งเดมายิบเน็ตยิบเน็ตไอ้ต้นกัญชาต้นกัญชานี่ต้องสักทีหนึ่งขอลั่นใส่ มันบังเพื่อนมันบังเพื่อนปะโทขออีกนัดนึงดิเฮ้ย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 ตีมี่ตีมี่มานี่หน่อยมานี่หน่อย ไม่ทันนะฮะเก็บไปได้หนึ่งตัวอ้าวลกเฮ้ยมาเข้าหลังแบบนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่สายเหลืองนะโทษทีเอาตีวงยูเทิร์นมาเลยครับผมขอยิงฟรีอีสปอร์ตแล้วก็ลั่นใส่หน้าไปเด้ เอาวะตอนนี้นะฮะอัปเดตสกอร์กันนิดนึงนะครับผมทีมเรา kill รวมไป9-8นะสกอร์ส่วนตัวเรา kill 7ตาย1 assist 1นะฮะมาต่อกันที่ skill ulti ของเราดีกว่า skill นี้นะฮะอย่างที่เราใช้ใส่ The Flash เมื่อกี้เลยครับผมเป็นการกระโดดยิงกระสุน missile นะและดีดตัวถอยหลังครับผมมันจะทำ damage แล้วก็ slow ศัตรูครับผมจากนั้นน่ะตัวเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะและ skill นี้ฮะสามารถใช้พลิกแพลงนะครับผมเอาไว้ใช้ตอนหนีก็ได้แบบอย่างเช่นโดดข้ามหินอะไรอย่างนี้นะฮะ ดูเหมือนว่าเพื่อนเรานะจะเข้าไปเปิด fight ตรง buff แดงอีกทีมนึงนะครับผมจังหวะนี้เราหามุมเลยฮะเข้ากำแพงเอาใครดีครับผมเล็งก่อนฮึด The Flash แลนหลังแอนไปดิหลังแอนไปดิ ดูเหมือนว่ามีหน้ากับกิลคอร์ดนะจะเข้าไปแหลมเกินไปแล้วกิลคอร์ดแล้วโดนเก็บแล้วฮะเพื่อนต้องไม่ตายฟรีครับผมเดี๋ยวเราเป็นกำลังเสริมให้เองเรายิงไปยิงฟรีอีสปอร์ตลั่นหน้าไป The Flash ลงไปกองเป็นที่เรียบร้อยเหลือเป็นยิปเน็ตนะฮะไอ้หนูยิปเน็ตจะหนีไปไหน มันวิ่งเร็วเหลือเกิน พี่ฮะแล้วเกมนี้พี่ใช้ item อะไรบ้างครับผม อ๋อ item ใช่ไหมสำหรับ item นะชิ้นแรกเราจะขึ้นมาเป็น Broken Spear นะชิ้นนี้ก็ช่วยให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นอีกอย่างคือมันเจาะเกราะด้วยครับผมทำให้เราดันบ้านได้ง่ายขึ้นเนาะส่วนชิ้นที่2นะเราจะขึ้นมาเป็นรองเท้าเกราะเนาะถ้าเจอตัว CC เยอะก็จะออกมาเป็นรองเท้ากัน CC เนาะและชิ้นที่3นะเราจะขึ้นมาเป็น Omni Arm ชิ้นนี้ช่วยเราเนี่ยตีแรงตีเร็วพร้อมทั้งลด cooldown ดูดเลือดและที่สำคัญนะหลังจากที่เราใช้ skill เนี่ยมันจะทำให้เราตีแรงขึ้นอีกด้วยฮะ เดี๋ยวจ้อยแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอล้านมังกรแป๊บนึงเล็งกันเลยฮะซูมเข้าไปซูมไปโบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยเก็บมังกรได้มาต่อกันที่ item ชิ้นที่4นะฮะชิ้นนี้ก็เป็นมุรามาสะนะผมชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยตีเจาะเกราะและอย่างหนึ่งคือมันลด cooldown ทำให้ปราบแทงได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผมส่วนชิ้นที่5ฮะให้เราขึ้นมาเป็น Talon นะชิ้นนี้ช่วยเราเนี่ยตีแรงตีเร็วพร้อมทั้งดูดเลือดอีกด้วยนะครับผมทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านบ่อยและสามารถยืนวัดกับตัวแทงได้แบบสบายๆเลยฮะโอ้โหตรงกลางนี่มาอะไรกันเยอะแยะแล้วเนี่ยมากันทั้งหมู่บ้านเลยมั้ยเนี่ยโอ้โหยิงฟรีไปก่อนตอนนี้เราอยู่วงนอกนะฮะพยายามเกาะอยู่ข้างในป้อมแล้วก็ ulti ลั่นไป มาอีกทีมเรามีหน้าโอ้โหโค้งโคตรสวยเราลั่นไป ไม่ตายนะฮะวิ่งเข้าไปเติมด้านหลังครับผมทีมเราสามารถเก็บไปได้ถึง3ตัวเลยครับผมมาต่อกันที่ item ชิ้นสุดท้ายดีกว่า item ชิ้นสุดท้ายนะให้เราขึ้นเป็น Failure Tooth นะ ชิ้นนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าได้มานะเราสามารถเก็บอีกทีมได้แบบง่ายๆเพียงแค่ยิงธรรมดาแค่3ครั้งเท่านั้นถ้าอยากรู้ว่าจริงไหมรอติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเราดัน creep ล่างก่อนเดี๋ยวเราต้องเอาป้อมกันหน่อยฮะเฮ้ยดูเหมือนว่ากิลคอร์ดด้านบนนะฮะทำหน้าที่ดีมากฮะดันกันทะลุทะลวงมาก มาเดี๋ยวเราดันบ้านกันหน่อยดีกว่า และชิ้นสุดท้ายครับผม Failure Tooth มาใกล้จะได้แล้วเราดันกันยาวๆฮะจังหวะนี้ เฮ้ยมีหน้าควงไปไหม The Flash ขอลั่นไปหนึ่งทีโอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอดเบาๆไปเบาๆไปอีกทีหนึ่งอีกทีใส่นาคอส 2,700 ไปดิ 2,700 ไปดิมีใครจะมาอีกไหมมีใครจะมาอีกไหมเอ้ย The Flash เราเห็นนะเรามีแท็บนี่แหละครับผมยิงฟรีไปต้องบอกเลยว่า skill หนึ่งของเราเนี่ยยังกับ hack map เลยนะเพราะว่าวงมันกว้างมากและอีกอย่างหนึ่งครับผมถ้าศัตรูเข้ามาในระยะนะไม่ว่าจะอยู่ในพุ่มไม้ก็ตามนะเราจะเห็นหมดนะครับผมเพื่อนเราก็จะเห็นด้วย มาเดี๋ยวเราดันป้อมล่างกันหน่อยดีกว่าครับผม และตอนนี้ฮะทีมเราก็มากันแล้วผม 4 คนนะเป็นกิลคอร์ดที่ดันด้านบนคนเดียวนะ น่าจะได้ป้อมล่างไม่ยากนะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยยิงป้อมค่อนข้างที่จะแรงนะโหทีละ1,500เฮ้ยเฮ้ยตีมี่มาจิ้มเพื่อนเราแบบนี้มาขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยกลับบอไปดิ มาผมเดี๋ยวเราดันบ้านกันหน่อยดีกว่า อ้าวยิบเน็ตสวัสดีต้นกัญชาของเราแม่มาลั่นไปลั่นไปเอา flicker ไปไหนแล้ว flicker ไปไหนแล้วซูมแล้วก็เก็บไปดิเอาฮะตอนนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตสกอร์กันนิดนึงนะ ตอนนี้สกอร์ส่วนตัวเรานะครับผม kill 12 ตาย1 assist 2นะ สกอร์รวม kill 22 ตาย 13 นะครับผมแม่คุณผู้ชมเกมนำขนาดนี้จะรอช้าอยู่ใหญ่ขึ้นบ้านสิครับผมแบบนี้
Surprise, motherfucker.
โอ้โหเดี๋ยวแฟดจะมาตรงมาต่อยไรนาคอดบองหูไปหนึ่งทีครับผม flicker ออกมาฮะเดี๋ยวแฟดจะมาปั่นแห้งเพียมันยาก โดนรวมมัดลงไปกองเรียบร้อยฮะ พี่ฮะแล้วเกมนี้พี่ใช้ rune อะไรบ้างครับผม อ๋อสำหรับเกมนี้ใช่ไหมจ้อย rune ที่เราใช้นะผมก็จะใช้เป็น Awake 10 เม็ดเนาะ rune แดงนะฮะส่วน rune ม่วงของเรานะผมจะใช้เป็นสปิริต10 เม็ดและ rune เขียวของเรานะจะใช้เป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะฮะและตอนนี้ฮะดูเหมือนว่าเพื่อนเราน่าจะขึ้นไปดันบนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเนียนล่างนะแต่ดูเหมือนว่ามีไอเด็กโลกมาครับผมเดี๋ยวเรามาลอง item กันหน่อยดีกว่าว่าตี3ทีตายจริงไหมเอาลั่นไปก่อน2ทีแล้วก็อีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับผมโคตรแรงฮะ ตอนนี้นะอีกทีมป้อมแตกไป2ทางนะเหลือทางข้างล่างไอ้นี่มันพุ่งเข้ามาแบบนี้มันต้องแลกกันคนละนั้นละมาคนละทีไปคนละทีไปแล้วขมับเข้าหัวไปดี คุณผู้ชมฮะตอนเนี้ยผมคิดว่า damage เราอ่ะมันยังไม่สุดเว้ยมันแรงได้มากกว่านี้ฮะเพราะฉะนั้นครับผมเราจะขาย Broken Spear จัด Failure Tooth อันที่2มาเลยวู้ฮู้เอาให้มันแรงแบบจัดจ้านถึงใจไปเลยครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองกันเดี๋ยวว่ามันจะแรงแค่ไหนนะกับเลนล่างนะครับผม นะเดี๋ยวเราซุกก่อนเข้าป่านะซุกซุ่มมันป่าอ้าวเด็กโลครับผมมันจะซุ่ม3,000นะผมคุณผู้ชมเป่าหัวแล้วก็ ulti ไปโอ้โห3ทีครับผม ยิง2ทีตายเช็ดเคล่เชตเนาะอย่างแรงครับผมมาขอลอง The Flash อีกที เป่าเก็บไปอีกตัวหนึ่งเป็น triple kill ครับผมมาตีมี่ตีมี่ไอ้หนูไอ้หนูตีมี่ขอพี่หนึ่งทีได้ไหมล่ะไอ้หนูมันไม่ทันนะมายิบเน็ตยิบเน็ตไอ้ต้นกัญชาจะแลกกันคนที่ละตัวแทงนะครับผมนี่ตัวแทงนะเราซูมไปแล้วก็ชาร์จฮะลั่นไปโบ๊ะเข้าใส่หน้าอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยฮะกลายเป็นศพที่4ครับผม มาเดี๋ยวเราจัดป้อมล่างกันต่อเลยฮะไม่รอช้าครับผมโดนโถมเข้าบ้านเลยจังหวะนี้เอาเว้ยมาตีมี่ตีมี่ขาบอบละขาบอบละมาโดดเข้ามาแบบนี้ก็กกหูไปดีเอาฮะและเกมนี้ผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะสำหรับเกมนี้ MVP ได้แก่ยาแย่ต้นครับผม เกมนี้นะผมก็คิวทั้งหมด20ตัวนะครับผม MVP 14.6 ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าศูนย์สลายบ๊ายบาย วู้